สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพลาลอยเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวอันจะพาคุณลูกค้าไปรับชม แล้วก็ได้ดูในรายละเอียดของตัวรถไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะฮะฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับอันก็ขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าณที่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะเราอยู่เจ้า REVO นะครับ สองจุดแปด J Plus นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาลอยนะครับในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็เชื่อมกับตัวโปรโมชั่นของทางร้านด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดออกในส่วนของตัวรถกระบะเพลาเดิม หรือว่าเพลาลอยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถเนี่ยได้เงินกลับบ้านด้วยอีก ห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเพลาลอยที่เป็นปี สองพันสิบเก้า จด สองพันสิบเก้า แท้นะครับคุณลูกค้าวันรับรถครับใช้เงินออกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเองจบข่าวนะฮะรับรถสวยๆกลับบ้านไปเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างได้ครบๆแบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สิบเก้า แท้นะครับเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวที่เป็น minor change แล้วนะครับตัวหลอดไฟนะฮะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะครับช่วงเซ็ตใหม่ๆแบบนี้เนี่ยตัวรถเพลาลอยปี สิบแปด สิบเก้า จะเข้ามาที่ร้านเราเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง สามพัน หรือว่า สองจุดแปด นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อ ตัว สองจุดแปด ซีซี เนี่ยนะครับก็จะเป็นบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะฮะเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าในเรื่องของตัวอัตราเร่งเนี่ยดีนะครับแรงบิดเนี่ยมันเยอะนะฮะแรงม้ามันก็เยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว ซี ซี มันอาจจะลดลงไปบ้างก็จริงครับแต่ว่า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานเลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่ให้การยอมรับแล้วก็ถามหาเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีรถเข้ามาที่ร้านเยอะแล้วนะครับแล้วก็รองรับคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเซ็ตเก่าขายหมดแล้วเซ็ตใหม่จะไม่มีเข้ามาเราจะมีการอัปเดตสต็อกอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรถใหม่ๆเข้ามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ด้านหน้าเท่านี้นะฮะเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อนะครับ ส่วนของตัวด้านข้างนี่คันนี้เราใส่เป็นตัวล้อเวลนะครับขอบ สิบแปด นะฮะข้างหน้านี่ก็จะเป็น เก้าจุดห้า นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็นยาง สองสามห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับตรงนี้ก็แม็กใหม่นะครับแล้วก็ยางใหม่อันนี้เราก็เบิกให้ใหม่เลยนะครับในส่วนของตัวทรงรถเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้จัดทรงนะครับอันนี้ก็คือยังเป็นทรงเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับโลโก้ Hilux นะฮะเลขโลโก้ สองจุดแปด นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับกันศาสตร์มีให้ครับแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวาเป็นแบบโครเมียมสวยๆนะฮะสีเทาดำนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงเนี่ยเพิ่มตังค์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับถามว่าตัวโมเดลนี้เนี่ยแพ้ตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบ ไหมไม่เลยนะฮะในในก็ในส่งตัว body อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากเท่าไหร่นะครับยังไงตัวนี้ก็ยังมีความน่าใช้อยู่ดีนะครับส่วนตัวคอกอันนี้เนี่ยจะเป็นคอกแซมเลดนะครับแล้วก็ตัวเพลาเนี่ยนะครับจะเป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย นะครับกระทะผ่าเราเบิกให้ใหม่แล้วนะครับเป็นของบอยกระทะผ่านะครับอันนี้จะเป็นขอบสิบห้านะครับแล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้เราเบิกให้ใหม่นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดบอยอ่าตัวล้อกระทะผ่าเนี่ยบางคันอาจจะมาไม่สวยบางคันอาจจะมาไม่ดีเราเบิกให้ใหม่เลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตัวบอยกระทะผ่านะครับซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าดังอยู่นะครับถือว่าคุณลูกค้าหลายท่านที่วิ่งพวกรถคอกเพลาลอยอะไรอย่างเงี้ยสนใจนะฮะแล้วก็นิยมใช้กันเยอะนะครับอันนี้เราก็เลยจัดการให้นะครับ มันจะมีอยู่เพียงไม่กี่แบบนะฮะอย่างเช่นบอยกระทะผ่านะครับแล้วก็ล้อกระทะที่เป็นของ ที ซี พี วาย เนี่ยอันนี้ก็เราก็จะสับเปลี่ยนนี้ให้นะครับส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวช่วงล่างเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นโช้คฝั่งละสามตัวนะครับแหนบเพิ่มเติมกี่แผ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแผ่นนะครับแหนบเดิมอีกหนึ่ง สอง สาม สี่แผ่นแหนบเดิมสี่แผ่นเขาเอาแผ่นยาวออกไปแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกแปดแผ่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับในเรื่องของตัวช่วงช่วงล่างเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับแล้วก็มีใบวิศวะรองรับให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัว กระบะนี่ข้างบนเนี่ยยังไม่ดามนะครับแต่ข้างล่างนี่น่าจะดามแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอ่านให้กล้อง insert ให้คุณลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับรถคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตัวภายในเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามใบนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้ก็สามารถ connect กับบลูทูธได้เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock มีให้มองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็หัวเกียร์เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดใครไม่อินนะฮะหรือว่าไม่ถูกใจนะครับก็เปลี่ยนเป็นหัวเกียร์เดิมได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวการเข้าเกียร์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งหัวเกียร์เก่าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับรีโว่ทำเกียร์ไม่สวยนะครับเราพูดกันแบบบ้านๆเลยทำเกียร์ไม่สวยเลยนะครับแต่ก็ใส่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับมันกระทัดรัดดีนะฮะไม่ยุ่งเหยิงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นหัวเกียร์ซิ่งแหละนะครับแล้วก็มีตัว Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode มาให้ส่วนตัวเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะห้าสีดำนะครับเบาะแยกแบบห้าสิบต่อห้าสิบมีที่พักแขนตรงกลางให้นะครับแล้วก็ที่เก็บของก็จุกจิกทั่วไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่าตัวเบาะ สองจุดแปด กับ สองจุดสี่ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ให้คุณลูกค้าลองเปรียบเทียบในส่วนตัวภายในตรงนี้ได้นะครับคราวนี้เราดูในส่วนตัวรถด้านนอกไปแล้วภายในแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะฮะแล้วก็บอกคุณราคาให้คุณลูกค้าทราบอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเราดูตัว Revo สองจุดแปด เพลาลอยคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาเนี่ยสำหรับคันนี้นะครับราคาที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะฮะเป็นตัวเพลาลอยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับวันรับรถใช้เงินโอนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างฟรีค่าจัดค่าโอนครับแล้วก็วันรับรถได้เงินกลับบ้านนะฮะเป็นเงินสดอีก ห้าพัน บาทตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้รถสวยกลับไปพร้อมใช้งานแน่นอนใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะฮะอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานไม่ใช่เรื่องยากครับมาดูที่ร้านเราได้รถกลับไปแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หนังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีรถมารีวิวให้สำหรับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ